ไข้ก็คู่มืออยู่ดอก
อืม อากาศแห้งหนาวมันก็แห้งน้ำเศร้าแล้ว
เก้าอี้
จ้าบ่เป็นหยังดอกพ่อ
เก้าอี้ทั้งหลัง ออกมานั่งเก้าอี้ทั้งหลังสองอันอยู่
ครับ
ว้ายหนาว หนาวหนาวดี
ข้อยยังว่าสิลดลงอีกอยู่อุณหภูมิ
นี่เขาบอกคือว่า วันที่เก่าถึงสิหนาวหลายกว่าจะตุบ
อุณหภูมิจะลดลงอีก
ตามเขาบอกอยู่หมู่บ้านเขาบอก
มื้ออื่นบ่
เมื่อวานเนี่ยว่า
<laughs>
ที่อัน
เปิดแล้วตัวนี้ หนาวเป็นแต่หนาวเนาะพ่อเนาะ
ไข้ก็หูมืออยู่
อืม
ท่านบ่อน สั่นคือหูมือ แต่ว่าหังเย็นบ่เลิกบ่แล้ว
สวัสดีครับพ่อขจรสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับเด้อทุกผู้ทุกคนพ่อแม่พี่น้องพ้องไปกันได้
สวัสดีค่ะ
ที่ติดตามพอมาละ กราบขอบพระคุณหลายๆที่บ่เลิกล่าผ้าจากกัน
ที่คิดฮอดพ่อขจรติ
ครับ เด็กพวกเขาก็ยังคือทอดกันอยู่
เมื่อวันจันทร์เป็นจั่งใดก็พ่อ
เมื่อวันจันทร์บ้านถือจะวิ่งบ่
เด็กแต่เลขวิ่งเนาะ
ถือจะเด็กวิ่ง
มื้อนี้แนวทางของพ่อขจรมีเลขหยังแน่ครับ
มื้อนี้ว่าหลายดอกมื้อนี้
มีเลขวิ่นอยู่บ่ครับ เลขเด่นมีบ่ครับ
เด็กเด่นกะ
เด่น
เด่นสามร่องเกียรติบ่
เด่น 3
เออ เด่นสามร่องเกียรติครับ
รอง 7
จับคู่กะบ่ให้สามตัวก็บ่จับให้ดอก สี่ตัวก็บ่จับให้
เอาแล้ว
จับให้แล้วมันก็บ่มา
เอาแล้วแต่พ่อจ้า
ครับ
เอาแต่ซุ่มมันสิมาหาเนาะพ่อเนาะ
เอาให้ตาซุ่มมันสิมา <laughs> แล้วก็บ่ให้หลายซ้ำบัดนี้
วิ่งตัวใดพ่อ
วิ่งสามร่องเจ็ด
วิ่ง3ครับ
สามร่องเจ็ด จับคู่ให้กับ37
จับคู่3 7
48
4 8
59
5 9
71
7 1
26
2 6
60ตัวหนึ่งบ่
60บ่พ่อ
ครับ
60
โอเค60
นี่หกหางบ่พ่อ
ครับหกหางเลขทั้งหมดมีหกหาง
หน่อย
37 48
เอาแต่
59
ซุ่มคืนวันสิมา
เอาแต่ซุ่มคิดว่ามันสิมาเลยบ่พ่อมื้อนี้
ครับ
โอ้แน่นอนตัวมื้อนี้เนาะเอาแต่ซุ่มมันสิมาไว้ ซุ่มมันสิบ่มาบ่เอาเลยบ่พ่อ
คิดว่ามันสิบ่มานี่บ่เอาเอามาใส่ ครับ
แสดงว่ามั่นใจ
เสียงเพลงม่วนซะหน่อยว่า แนวบ่เนาะ
ให้หน่อยก็คู่มือเด้อมือนี่เด้อ
หน่อยคู่หน่อยหาง
จับคู่หน่อยหน่อยก็เก่า ไอ้ไผละเขียน
เพิ่นเขียนแล้ว
มีตัวเน้นบ่พ่อ
เน้น37ล่ะ
เน้น37
ตัวเน้นไปไหน
เน้นจักตัวพ่อ
เน้นตัวเดียว
เน้นตัวเดียวเลยบ่
ตัวใด
เน้นตัวเดียว37ครับ
เน้นตัวเดียว37
วิ่งก็3ตัวเดียว
เลขวิ่งก็วิ่งทั้งสองกันละ
แต่ตัวนั้นคือ 3มันบ่ครับ
วิ่ง วิ่งทั้งสามทั้งเจ็ดแหละแต่ว่าเห็นเน้นสาม
เน้นไปที่3
แต่พอเลขวิ่ง
เลขจับคู่37ตัวเดียวโคโล
37 59 71 48 60 26
โอ้มือนี่หน่อยอยู่เด้อแข็งๆเด้อมือนี่ก็ได้
หกคู่
เลขหกคู่หกหางไปกับ12
พอรุ่นเนาะ
บ่ลำบากปานใดเนาะกลับไปกลับเนาะ
ครับ นั่งรถไปแล้วก็นั่งรถมาเนาะขามเล่าวไปกิน ส้มตำรสเด็ดแล้วกลับมา
ไปกลับ
มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์พ่อมื้อนี้
เต็มร้อยคือเก่า
โอ้ยมือนี่เต็มร้อยแล้วมือนี้
คิดว่าต้องเขาแล้วมื้อนี้เลข
ต้องเข้าที่
ครับ
มันงามอยู่ วันพุธที่8
มือนี้คิดว่าจังได้กับมาอันบ่พอ
ทางได้ก่อน
มือนี้จังได้กับมาอันบ่ครับ
มาแน่นอน
มาทั้งตัวเด่นตัวร่องบ่พ่อ
ครับ คิดว่ามาขึ้นตัวเด่นตัวรอง
โอ้มือนั่นก็คักอยู่เด้เขาแม่นเขาเลขวิ่งอยู่เนาะวิ่งเก้าเว้ย
วิ่งหกบอกวิ่งหก
วิ่งหก
วิ่งหกร่องเก้า
วิ่งหก
เขาบ่โต
เขาทั้งสองตัวแล้วเนาะ
ตัวนึงเขาบนตัวนึง
แม่น มือนี้ก็บ่แน่แล้วเขาทั้งสองตัวก็ได้มือนี้ ว่าเพื่อน
แต่ว่าวิ่งนี่บ่พลาดเนาะ
เส้นวิ่งนี่บ่ผ่านเนาะพ่อเนาะ
<laughs> วันจะบ่พลาดจากงวดละคันประเภ
นะพี่น้อง FC ฟังเด้อ
ทวิ่ง
ผู้ใดใครเป็นเลขขยันเนาะ
จับไปก็ค่ากลูดเอาโลดไข่เนาะ
แม่น
ครับ
เลขออกกำลังกายนี่ก็มีผู้มักอยู่ดิ
มีอยู่ผู้เพิ่นมีทุน
แม่น
ผู้เพิ่นทุนหลาย ซุ่มทุนหน่อย ผมบ่อยากได้ปานใด
ทุนหน่อยบ่อยากได้
ทุนหน่อยบ่อยากได้แต่ว่าหูจักว่า คันเฮาวิ่งสิก็เจ้าก็สิจับใส่นะ
ครับ
เขาเจ้าก็สิคันตัวเฮาจับใส่ให้บ่มาเขาเจ้าก็สิเปลี่ยนใส่เอาว่านะ
บางคนเพิ่นก็ไปจับเองเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เพิ่นไปจับเองมันก็เข้า บางที่เฮา บ่ถูกเนาะ
คันผู้บ่มักบ่ชอบก็ จับใส่เองนะครับเด้อ
เลขนี้มันเป็นคำนวณอย่างเดียวมันบ่พ่อมื้อนี้
ครับคำนวณอย่างเดียว
บ่มีฝันแม่นครับ
อันความฝันออกเขาเลขใหญ่หมดแล้ว
เอาพ่อแม่นบ่
ทดสอบเบิ่ง
อ่านให้พี่น้องฟังได้พ่อแม่นบ่
ครับ <coughs> พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อที่ติดตามพ่อมาตลอดก็ได้ พยายามเบิ่งเอาเด้อเลข มื้อนี้บ่ให้หลายชุดดอกให้6เม็ดเท่านั้น
6 เมตรแขนๆเนาะ
ให้6เม็ด ตัวเด่นก็คือ37นะครับเด้อเลข คันวิ่งตัวคันวิ่งไข่วิ่ง2ตัวโลด เน้นไปที่3 7เป็นตัวรอง แต่ว่าเลขคิดว่ามันสิมาบ่มาคู่หนึ่งก็ต้องมาคู่หนึ่งอยู่ในนี่
มื้อนี้ที่พ่อ
ครับคัดคักแล้ว คัดออกให้คักแล้ว
คัดคักแล้ว ให้ว่า ขังไว้ปานไก่หน่อยเนาะพ่อมื้อนี้เนาะ
มันขังไว้คักเดินลาน จึงค่อย ให้แขนคักปานนี้
ไปทางนั้นพ่อ
เงียบมาทางนี้จักหน่อยนะพ่อ
เนี่ยไปทางนั้น พ่อทาง
มั่นใจคักอยู่เดิเนาะพ่อเนาะ
ครับ เต็มร้อยคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเลย
โอ้เต็มร้อย
เต็มร้อยคือเก่า ผู้มีทุนเชี่ยนวิ่งเชี่ยนแลนก็ เห็นแล้วพิจารณาเด้อครับเด้อ ให้โชคให้หมานทุกผู้ทุกคนที่ติดตาม
แคปหน้าจอเด้อพี่น้อง FC ก็ได้ แคปหน้าจอเอาไว้นะครับ มื้อนี้น้อยๆแข็งๆ
เปอร์เซ็นต์บ่ให้หลุดร้อยครับแต่ละ มือละเว้น
เส้นบ่ให้หลุดลอย
เปอร์เซ็นต์บ่ให้หลุดติพ่อ
ครับบ่ให้หลุดร้อย
เต็มร้อยเสมอเนาะพ่อเนาะ
ครับเต็มร้อยเสมอขอให้พ่อแม่พี่น้องเข้ามั่นใจ แล้วก็ตั้งใจเบิ่งตั้งใจ
ศึกษา
ศึกษาเอาครับ
จ้ะ
คิดว่า ตัวใดมันสิมันตัวใดมันสินั่นคันบ่ชอบตัวพ่อเน้นให้ก็ พยายามพิจารณาเบิ่ง
จับเอา